สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำทอดมันหมูครกค่ะ ค่ะ ก็จะมีหมูบด มีไข่ไก่ มีน้ำมัน มีพริกแกงเผ็ด มีแป้งทอดกรอบ มีผงปรุงรส มีน้ำตาล น้ำปลา ถั่วฝักยาว ใบมะกรูดค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ
จากนั้นเราก็จะมาหั่น ถั่วฝักยาวนะคะ หั่นเป็นท่อนๆนะ ท่อนเล็กๆค่ะ ซอยประมาณนี้นะคะ ซอยบางๆประมาณนี้ จากนั้นก็จะมาซอยใบมะกรูดค่ะ ซอยเล็กๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็จะมาผสมเลยค่ะ หมูบดค่ะ พริกแกงเผ็ดค่ะ นวดหมูกับพริกแกงให้เข้ากันก่อนนะคะ ค่ะ จากนั้นใส่ไข่ลงไปค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำปลาค่ะ ค่ะ จากนั้นนวดให้เข้ากันก่อนค่ะ ค่ะ เรานวดมาสักพักนึงแล้วนะคะ เราจะเติมกะทิลงไปนะคะ กะทินี่ใครไม่เติมก็ได้นะ แต่เราจะเติมลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อความหอมนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ แป้งทอดกรอบค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นถั่วฝักยาวค่ะ ค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็จะนำไป ใส่ครกทอดเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้กระทะแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ค่ะจากนั้นก็จะใช้ไฟอ่อนๆค่ะ ตั้งเตา ให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ น้ำมันประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทาข้างบนรอบๆ ก็จะใส่น้ำมันประมาณนี้ค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะ ไฟไม่ต้องแรงนะ ค่ะ รอกระทะร้อนค่ะ ค่ะ หลังจากกระทะร้อนแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ ประมาณ1ช้อนนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ รอให้เขาสุกค่ะ ค่ะ พอเขาเซตตัวแล้วเราก็จะกลับข้างนะคะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ กลับ ค่ะ แล้วก็จะกลับพลิกไปพลิกมานะคะ จนกว่าเขาจะเหลืองทั่วลูกนะ ค่ะ หลังจากที่กลับไปกลับมาเขาสุกทั่วลูกแล้วนะคะ เหลืองทั่วลูกสุกทั่วลูกแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ไม้เสียบลูกชิ้น 3x7 นะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะเสียบไปเลยค่ะ เราจะเสียบเป็นไม้ๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำครั้งต่อไปค่ะ ใส่น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันปาล์มนะ ตักทอดมันลงไปค่ะ ค่ะ พอเขาเซ็ตตัวแล้วเราก็จะกลับเลยค่ะ อันไหนลงก่อนก็กลับขึ้นก่อนนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาชิมค่ะ เนี่ยค่ะ ข้างในเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ชิมค่ะ รสชาติกำลังดีค่ะ เราจะไปจิ้มกับน้ำจิ้มไก่หรือซอสพริกก็ได้นะคะ หรือจะเป็นน้ำจิ้มอาจาดก็ได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ อร่อยมากค่ะ
ทอดมันหมูครกเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำตามได้ไม่ยากเลยค่ะ ค่ะ ทำกินทำขายได้นะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ